ตอนนี้คุณกำลังรับฟัง The Better Diary Podcast
วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อทำยังไงให้ใจไม่พังไปก่อนฝันสำเร็จ ทุกคนเคยมีความฝันกันใช่ไหมครับ ฝันที่อาจจะดูไกลเกินเอื้อม ฝันที่บางครั้งแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ฝันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังห่างไกลเหลือเกินจากจุดนั้น แต่คำถามสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเราจะไปถึงฝันได้หรือเปล่า แต่คือระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปหาเป้าหมายนั้น ใจของเราจะยังอยู่ดีไหม ใจของเราจะไม่แหลกสลายไปก่อนใช่ไหม เพราะในโลกของความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกคนที่ล้มเหลวเพราะไม่มีความสามารถ แต่หลายคนพ่ายแพ้กลางทาง เพราะใจเขาทนไม่ไหว ใจเขาล้า ใจเขาหมดไฟก่อนที่ปลายทางจะมาถึง วันนี้ผมอยากชวนคุณคุยกันแบบสบายๆ ค่อยๆ พาใจกันไปว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้หัวใจของเราไม่พัง ไม่แตกสลาย ระหว่างที่เรายังอยู่ในเส้นทางไล่ล่าความฝัน เข้าใจธรรมชาติของความฝัน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนครับว่า ความฝันไม่ใช่สิ่งที่จะมาถึงภายในข้ามคืน ไม่ใช่สิ่งที่กดปุ่มแล้วได้ทันที มันต้องใช้เวลาใช้ความอดทน และที่สำคัญที่สุดคือใช้ใจ ความฝันเป็นสิ่งที่สวยงามก็จริง แต่มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมหาศาล มันบังคับให้เราต้องเติบโต ต้องเผชิญกับความล้มเหลว ต้องฝึกฝน ต้องผิดหวัง ต้องลองอีกครั้ง ต้องลุกขึ้นใหม่ การเข้าใจธรรมชาติของความฝันคือการยอมรับว่าระหว่างทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะมีวันที่เหนื่อย วันที่ท้อ วันที่ไม่อยากทำอะไรเลย นี่คือเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องผิด ให้เรายอมรับว่าความรู้สึกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง และแค่การที่เรายังไม่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมหยุดเดิน ก็ถือว่าเรากำลังชนะตัวเองอยู่ในทุกๆวัน รู้จักดูแลใจตัวเองให้ดี ถ้าเราอยากเดินไปให้ถึงฝัน เราต้องมีพลังพอจะเดินต่อ และพลังที่สำคัญที่สุดก็คือพลังใจครับ พลังใจไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มาจากภายในตัวเราเอง มันมาจากวิธีคิด วิธีพูดกับตัวเอง มาจากความเข้าใจในตัวเอง การให้อภัยตัวเอง การให้กำลังใจตัวเอง หลายครั้งที่เราหมดกำลังใจไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัว แต่มาจากเสียงในหัวของเราที่เอาแต่ตำหนิตัวเอง ด่าตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ลองหยุดฟังดูดีๆว่าเรากำลังพูดอะไรกับตัวเองในแต่ละวัน ลองเปลี่ยนจากคำว่าเราไม่เก่งเลย เป็นเรากำลังเรียนรู้ ลองเปลี่ยนจากคำว่าเราช้าไปหรือเปล่า เป็นเรากำลังก้าวตามจังหวะของตัวเอง ลองเปลี่ยนจากคำว่าเขาทำได้ เราทำไมไม่ได้เป็นเรากำลังเติบโตในแบบของเรา เสียงในหัวเราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกับเรา มันสามารถเป็นเพื่อน เป็นพลัง เป็นกำลังใจให้เราได้ ถ้าเราเลือกพูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจและเมตตา สร้างระบบสนับสนุนให้ตัวเอง แม้ว่าเส้นทางของความฝันจะต้องเดินด้วยตัวเอง แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินคนเดียวครับ การมีระบบสนับสนุนคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้ใจของเราไม่พัง การมีเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจ การได้พูดคุยกับคนที่เคยผ่านเรื่องเดียวกัน การได้ระบาย ได้รับฟังคำแนะนำ หรือแค่ได้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี้ ก็เพียงพอจะทำให้ใจเรามีกำลังมากขึ้น อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ อย่ากลัวที่จะบอกใครว่าเรากำลังเหนื่อย การขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญ เรายังสามารถสร้างระบบสนับสนุนจากสิ่งเล็กๆ อย่างการฟังพอดแคสต์ดีๆ การอ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ การดูคลิปที่ให้พลังบวก ทุกอย่างที่เราเลือกเสพมีผลต่อใจของเรา เลือกอย่างตั้งใจ เลือกในสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจเราให้เดินต่อ และทั้งหมดที่กล่าวมานั้น สามารถนำพาคุณไปสู่ตัวตนที่ดีขึ้นได้วันละนิด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณดีขึ้นวันละนิด